สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง art_woek นะครับ ในคลิปวันนี้เนี่ยก็ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่มันเป็นประเด็นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เรื่องที่ผู้หญิงเขาจะแต่งตัวแบบโนบราหรือเรื่องสิทธิ์ในการแต่งตัวที่เรียกว่าแต่งตัวโป๊อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการแต่งตัวโป๊อะไรคือโป๊เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันอีกทีนึง แต่ว่าในที่นี้ผมถือว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจก่อน จริงๆผมไม่ได้อยากจะทำคลิป opinion ออกมาบ่อยขนาดนี้นะครับ แต่ว่าประเด็นนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมคิดว่ามันปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆ จริงๆมีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะใส่เข้ามาในคลิปด้วยก็คือเมื่อคืนนี้เมื่อคืนวันเสาร์นะครับ มีเยาวชนที่ดินแดงครับถูกเจ้าหน้าที่รัฐทำร้าย แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสกันเยอะมาก รวมถึงถูกจับกุมกว่า สี่สิบ คน แล้วก็จริงๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการชุมนุมกันแทบทุกวัน ผมคิดว่าน่าจะโดนเจ้าหน้าที่รัฐจับไปเป็นร้อยแล้วนะครับ คือพอเรื่องมันเกิดขึ้นทุกวันแบบนี้ครับ พูดตรงๆก็คือในในภาษาของสื่อเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าคุณค่าข่าวมันลดลง เพราะว่ามันไม่มีประเด็นใหม่ให้หยิบมาทำข่าวได้ แต่ว่าเราในฐานะประชาชนเนี่ยครับ เราไม่ควรที่จะมองข้ามประเด็นนี้นะครับ อยากให้ติดตามกันด้วย โอเคฮะ มาเริ่มกันในประเด็นที่จะพูดวันนี้ สิ่งที่ผมคิดว่าทุกๆคนควรจะต้องทำความเข้าใจต่อประเด็นของผู้หญิงที่เขาจะเลือกแต่งตัวแบบโนบราหรือว่าจะแต่งตัวที่เรียกว่าโป๊เนี่ยก็คือเรื่องของสิทธิและเสรีภาพ ทำไมผมถึงต้องเอาเรื่องนี้มาพูดให้ทุกคนฟังครับ เพราะว่าช่องผมเนี่ยคนดูส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย แล้วก็ผมคิดว่าผู้ชายเองเนี่ยมีส่วนเยอะมากๆ ซึ่งอาจจะเป็นพวกคุณหรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นๆในสังคมที่เขาไม่ได้ดูคลิปผมก็ตามนะครับ แต่ว่าผู้ชายควรจะต้องมีการทำความเข้าใจเรื่องนี้และเป็นไปได้ก็ช่วยส่งต่อสารเรื่องนี้เพื่อแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันด้วย เรื่องของสิทธิและเสรีภาพเนี่ยผมขอเริ่มที่ความหมายของสิทธิและเสรีภาพก่อน เริ่มที่เสรีภาพนะฮะ เสรีภาพแปลว่าเราจะทำอะไรก็ได้ ถ้าพูดถึงการแต่งตัวเนี่ยอย่างผมวันนี้ผมใส่เสื้อเชิ้ตลินินสีฟ้า หรือว่าวันพรุ่งนี้ผมอยากจะแก้ผ้าวิ่งออกจากบ้านก็ได้ อันนี้ในมุมของเสรีภาพนะครับ แต่สิทธิเนี่ยมันคืออำนาจในเชิงระบบของศีลธรรมหรือกฎหมายที่มันถูกกำหนดหรือหล่อหลอมกันขึ้นมาเพื่อควบคุมการใช้เสรีภาพของแต่ละคนไม่ให้ไปละเมิดสิทธิของคนอื่นเช่นกัน หมายความว่าผมไม่สามารถที่จะแก้ผ้าออกจากบ้านได้ เพราะว่ามันจะไปทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจนะครับ นี่คือเรื่องของสิทธิและเสรีภาพ ทีนี้มันก็มีข้อกฎหมายครับที่เกี่ยวกับการทำตัวน่าอายต่อหน้าธารกำนัลด้วยการเปลือยกายหรืออะไรประมาณเนี้ย อันนั้นก็คือเป็นข้อกฎหมายที่เขากำหนดเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่าการที่ผู้หญิงเขาจะแต่งตัวแบบโนบราหรือว่าเขาจะแต่งตัวที่เรียกว่าโป๊เนี่ยมันไม่ได้ผิดต่อข้อกฎหมายนี้นะครับ แต่เมื่อเกิดคดีข่มขืนขึ้น หรือว่าเกิดการล่วงละเมิดทางเพศขึ้นเนี่ยทุกๆครั้งเลยสิ่งที่สังคมทำคืออะไรครับ สิ่งที่สังคมทำคือ จะบอกผู้หญิงว่าอย่าแต่งตัวโป๊ล่อแหลม อย่าไปเดินในที่สุ่มเสี่ยงในชุดที่มันไม่เหมาะสม รวมถึงเรื่องของเอ่อการปลูกฝังคำว่าสุภาพสตรี เรื่องของการเป็นผู้หญิงที่ดีเนี่ย ก็มักจะมีการพูดเสมอว่าผู้หญิงควรจะต้องแต่งตัวยังไง แต่เวลาพูดถึงเรื่องสุภาพบุรุษทำไมเราไปพูดถึงแค่ว่า ต้องลุกให้คนแก่นั่งบนรถเมล์ต้องลุกให้คนท้องนั่ง คือไม่ได้หมายความว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณแข็งแรงกว่าใคร คุณจะสละให้พวกเขาได้สบายกว่า เพราะร่างกายคุณไหวเนี่ย ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้ชายไทยไม่ได้ถูกสั่งสอนมาเลย แล้วก็ผมคิดว่ามันควรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าการเลือกแต่งกายอย่างไรเนี่ย มันเป็นเรื่องของเขา แต่การห้ามใจตัวเองไม่ให้ไปล่วงละเมิดทางเพศเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องของเรา มันเป็นเรื่องของผู้ชาย การไปบอกให้ผู้หญิงจะต้องแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้แต่งตัวให้มิดชิดเนี่ย มันคือการละเมิดสิทธิบนร่างกายของเขา แต่การบอกให้ผู้ชายอย่าไปลวนลาม อย่าไปคุกคามทางเพศเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องของการพูดให้ทำตามกฎหมายเท่านั้นเอง อย่าลืมว่าการคุกคามทางเพศการข่มขืนเนี่ย มันเป็นเรื่องของการกระทำผิดกฎหมาย ทีนี้มันก็จะมีข้อถกเถียงที่ว่าผู้หญิงถ้าไม่อยากโดนคุกคามทางเพศ ก็อย่าแต่งตัวล่อแหลมสิ คุณต้องเข้าใจว่าการแต่งตัวล่อแหลมเนี่ยในทางหนึ่งเนี่ยคือคุณมองว่ามันล่อแหลม แต่ว่าในอีกทางหนึ่งคือเขาใช้สิทธิ์ในร่างกายของเขา การที่คุณไปล่วงละเมิดทางเพศของเขานั่นต่างหากที่เป็นการไม่เคารพสิทธิ์ของเขา เป็นการใช้เสรีภาพของตัวเอง เกินสิทธิที่คุณมี แล้วก็จะมีอีกคำพูดหนึ่งก็คือถ้าแต่งตัวให้มันมิดชิดก็ปลอดภัยกว่าแล้ว ต่อประเด็นนี้ครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องพูดกันให้ละเอียดนิดนึง เพราะว่าการพูดเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันก็ดี เพียงแต่ว่าสถิติอย่างหนึ่งนะฮะเรื่องการข่มขืนคือคดีข่มขืนส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากคนใกล้ตัว และเหยื่อส่วนใหญ่เป็นเยาวชนอายุ ห้าถึงยี่สิบ ปี หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเหยื่อเนี่ยก็คือเป็นลูกของเพื่อน เป็นหลาน เป็นญาติ เป็นเด็กตัวเล็กๆครับ ที่ถูกผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่แล้วกระทำคนที่เป็นผู้ชายที่มีอำนาจมากกว่าทั้งในทางสังคมและในทางกายภาพ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ยั่วไม่ยั่วนะฮะ มันคือเรื่องการฉวยโอกาสจากคนที่อ่อนแอกว่า แล้วเราปลูกฝังกันเหลือเกินว่าเราจะต้องช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่า แต่ในอีกแง่มุมหนึ่ง สุภาพบุรุษทั้งหลายของประเทศไทยนะฮะกำลังใช้ความอ่อนแอของเพศตรงข้ามในการฉวยโอกาสจากเขา แล้วก็มันจะมีอีกวลีหนึ่งครับที่ถูกยกมาพูดกันบ่อยๆ ก็คือการแต่งตัวให้มิดชิดเนี่ยมันเหมือนกับการล็อกบ้านให้เรียบร้อยเวลาที่เราออกจากบ้าน เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปบอกให้โจรอย่ามายกเค้าบ้านกู หรือว่าเฮ้ยคนชั่วๆทั้งหลายอย่ามาคุกคามทางเพศกู เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ก็จริงอยู่ครับ แล้วผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วต่อประเด็นเนี่ยผมเคยเป็นคนที่มีความคิดแบบนั้น แต่ว่าหลังจากที่ผ่านการคิดมาแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายๆรอบเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ถูกต้องหรือว่าเรียกว่าผิดฝาผิดตัวไป คือผมก็ไม่ได้เกิดมาแล้วก็เข้าใจต่อประเด็นทางนี้แบบบูมผู้หญิงมีสิทธิ์มีเสรีภาพที่จะแต่งตัวแบบนี้อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ฝากทุกคนมาคิดไปพร้อมๆกันนะ คือเรื่องของประเด็นนี้นะฮะที่ผมคิดแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ดี ก็เพราะหนึ่งคุณเคยใช่ไหมครับที่รู้สึกว่าวันนี้จะออกจากบ้านไปห้างเนี่ยคุณอยากแต่งตัวแบบนี้ ไปตลาดคุณอยากแต่งตัวแบบนี้ ไปงานเลี้ยงอยากแต่งตัวแบบนี้ ไปงานแต่งคุณอยากแต่งตัวแบบนี้ วันนี้อยากใส่เสื้อตัวนี้ วันนี้อยากใส่กางเกงตัวนั้น ทุกคนเคยเป็นนะครับ แต่ว่าคุณเคยเหรอครับ ที่รู้สึกว่าวันนี้จะไปงานแต่งเพื่อนแต่แบบ <tsk> ไม่อยากล็อกบ้านจังเลย หรือว่าเอ้ยวันนี้ไปงานสำคัญเราจะไม่ล็อกบ้านยังไงดี คือการแต่งตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความปลอดภัยเท่านั้น มันยังมีมิติอื่นๆ มันยังมีมิติเรื่องของความต้องการของแต่ละบุคคลนะครับ ส่วนการล็อกบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำเพื่อความปลอดภัยล้วนๆนะฮะ ถ้าเราจะแต่งตัวโดยคำนึงถึงความปลอดภัยเท่านั้น ช่วงนี้เราก็คงต้องแต่งชุดแบบมนุษย์อวกาศออกจากบ้านทุกวันเลยหรือเปล่าฮะ แต่ว่ามันไม่สวยไง คุณออกจากบ้านคุณก็อยากแต่งตัวให้มันดูดีใช่ไหม เพราะงั้นการเอาการล็อกบ้านกับการแต่งตัวมาเปรียบเทียบกันมันผิดฝาผิดตัวไปหมด เรื่องที่สองที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ข้อถกเถียงนี้มันไม่โอเคก็คือผมลองตั้งคำถามนะครับให้ทุกคนคิดในอีกประเด็นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะชิ่งกลับมาเพื่อลองซิงก์กันดูว่ามัน make sense ไหม เวลาที่มีเหตุเมาแล้วขับแล้วก็ชนมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับอยู่จนเสียชีวิต สิ่งที่เราทำก็คือเรามีการตื่นตัวเรามีการรณรงค์กันว่าเราต้องเลิกเมาแล้วขับไม่ใช่เราต้องเลิกไปขับมอเตอร์ไซค์ตอนกลางคืนเพื่อออกไปซื้อมาม่าที่หน้าปากซอยหรืออะไรก็ตามเราบอกว่า อย่าเมาแล้วขับ ทีนี้ พอมันมีประเด็นที่เกี่ยวกับทางเพศเกิดขึ้นเนี่ยทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องตรงกันข้ามล่ะทำไมเราถึงไม่บอกว่าผู้ชายจะต้องห้ามใจตัวเองได้แล้วจะต้อง เลิกทำตัวแบบนี้ได้แล้วแต่เรากลับไปบอกว่าผู้หญิงมันยั่วผู้หญิงมันแต่งตัว ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์การแก้ปัญหาการคุกคามทางเพศผู้หญิง โดยการบอกให้เขาปิดบังร่างกายเอาไว้ตลอดไปเนี่ยมันไม่ได้นำพา สังคมเราไปสู่สังคมที่ดีขึ้นแต่อย่างใดเลยหมายความว่าผู้ชายที่มันห้ามใจตัวเองไม่ได้เนี่ย มันก็ยังห้ามใจตัวเองไม่ได้อยู่แบบนั้นแล้วก็ผู้หญิงก็ต้องถูกลิดรอนสิทธิในการแต่งกายตลอดไปแบบนั้นเหรอครับทำไมเราไม่มารณรงค์ให้ ผู้ชายเนี่ย เป็นผู้ชายที่ดีขึ้นทำไมเราถึงไปสิ้นหวังว่าผู้ชายมันจะดีกว่านี้ไม่ได้แล้วและผู้หญิงจะต้องป้องกันตัวเองตลอดไป แน่นอนนะฮะการรณรงค์เรื่องเมาแล้วขับเองเนี่ยรณรงค์มายาวนานมากแต่ว่ามันก็ยังมีคนเมาแล้วขับอยู่ดีแต่ผมเชื่อว่าการรณรงค์ที่ ดี ทั้งระบบทั้งในเรื่องของภาคประชาชนเอกชนภาครัฐแล้วก็หน่วยงานของรัฐต่างๆเนี่ยเข้ามารณรงค์เรื่องพวกนี้มันจะทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมันจะลดจำนวนคนเลวได้จริงๆ เพียงแต่ว่าเราต้องลงมือทำได้แล้วคือมันก็ยังเป็นไปได้ที่เราจะไปเจอคนเมาแล้วขับสักวันหนึ่งเวลาที่เราขับรถตอนกลางคืนหรือ ขี่มอเตอร์ไซค์ตอนกลางคืนแต่ว่าถ้าเราลดปริมาณมันให้น้อยลงที่สุด มันจะดีกว่าไหมครับการเจอเหตุการณ์เลวร้ายใน เวลาบางอย่างที่มันผิดปกติจริงๆเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เจอทุกวันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้อยู่ดีนะครับผมเชื่ออย่างนั้นเพียงแต่ว่าการคุกคามทางเพศเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติแทบทุกวันเกิดขึ้นกลางเมือง กลางที่ที่มีคนพลุกพล่านด้วยซ้ำมันเกิดบ่อยเกินไปที่เราจะบอกว่า มันเป็นเรื่องโชคร้ายที่บางทีก็ต้องเจอเหมือน เวลาเราโดนยกเค้าเวลาที่ไม่ได้ล็อกบ้านหรือว่าเวลาเราออกไปขับรถกลางคืนแล้วเจอคนเมาออกมาจากร้านเหล้า มันบ่อยเกินไปครับมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่นานๆเจอทีแบบเคสพวกนั้นเพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าการรณรงค์ให้ผู้ชายมีความสามารถในการควบคุมตัวเองได้มากกว่านี้มันสามารถทำได้ดีกว่านี้ที่เป็นอยู่ครับเพราะว่าอย่างเรื่องเมาแล้วขับเนี่ยพอเริ่มมีการรณรงค์กันจริงจังภาคประชาชนภาคเอกชนนะฮะก็ยังมีการออกบริการที่มาส่งเสริมต่อประเด็นนี้อย่างเช่นมีการให้เช่าคนขับรถพากลับบ้านหรืออะไรแบบนี้ครับคือถ้าเราคิดที่จะแก้ปัญหากันจริงๆเนี่ยมันจะมีหลายภาคส่วนที่สามารถที่จะเข้ามาเพื่อแก้ปัญหานี้ได้เพียงแต่ว่าคุณคิดที่จะเริ่มทำหรือยังผู้มีอำนาจคิดที่จะทำอะไรกับเรื่องนี้หรือยังเพียงเพราะว่าผู้มีอำนาจเป็นผู้ชายก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรอย่างนั้นเหรอครับคุณไม่มีญาติเป็นผู้หญิงบ้างเลยเหรอครับคุณไม่มีคนที่คุณเป็นห่วง ที่เป็นผู้หญิงบ้างเลยเหรอครับคุณผู้ชายทั้งหลายคุณอยากให้ แฟนของคุณให้ภรรยาของคุณในอนาคต หรือว่าลูกสาวของคุณอยู่ในสังคมแบบนี้เหรอครับ สังคมที่จะแต่งตัวให้มันมิดชิดยังไง แต่ว่าก็ยังโดน เวลาไปเดินผ่านผู้ชายกลุ่มใหญ่ๆที่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันคึกคะนองครับ มันก็มองทั้งกลุ่มแล้วก็ผิวปากให้หรือว่าส่งเสียงแซวคุณอยากอยู่กันแบบนั้นเหรอครับ อยากให้พวกเขาเจออะไรแบบนั้นเหรอครับ สรุปคือผมคิดว่าสังคมเนี้ยควรเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลง ที่จะทำให้สังคมเนี้ยมันเป็นสังคมที่ปลอดภัยในการแสดงออกทางการแต่งกาย ไม่ว่ากับคนเพศไหนก็ตาม มันควรจะเป็นที่ที่ปลอดภัยให้พวกเขาได้แล้ว การออกมาพูดเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของการรณรงค์ส่งเสริมให้ผู้หญิงจะต้องแต่งตัวโป๊มากขึ้นหรือว่า อะไรแบบนั้นนะฮะ แต่ว่ามันคือเรื่องของการส่งเสริม ให้มีพื้นที่ในการแต่งกายที่หลากหลาย เพราะว่าผู้หญิงบางคนเขาอาจจะชอบแต่งตัวแบบที่มันเรียกว่ามิดชิดหรือว่าในแนวที่เรียกว่าเซ็กซี่ ก็ว่ากันไป อย่างการใส่เชิ้ตของผมวันนี้ครับ หรือว่าจริงๆแล้วทุกวันนั่นแหละฮะ คือผมเป็นคนชอบใส่เชิ้ตแล้วก็ปลดกระดุมสามเม็ดบนแบบนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันให้ลุคที่ชิลดีแล้วจริงๆคือผม รู้สึกว่าพอติดขึ้นมา เยอะๆเนี่ยมันเกิดการตึงตรงนี้ครับ แล้วก็กระดุมมันจะปริ ก็ ผมก็เลยชอบที่จะปลดกระดุมแบบนี้ และผู้ชายอีกหลายๆคนก็ชอบที่จะปิดขึ้นมามากขึ้น ซึ่งการที่ผมปลดมันออกไปเยอะก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ว่ามันสบายกว่า มันตึงน้อยกว่า และผมไม่เคยคิดที่จะไปยั่วใคร ผมไม่ได้ทำแบบนี้เพื่อไปยั่วผู้หญิง ซึ่งผู้หญิงเขาก็มีมุมแบบนี้เหมือนกันที่เขาอยากจะแต่งตัวแบบที่เขาชอบแบบที่เขารู้สึกว่ามันสบาย มันไม่ใช่การยั่วผู้ชายหรือยั่วเพศอะไรก็ตามที่ จะรู้สึกดึงดูดกับเพศหญิงนะครับ และเรื่องนี้ที่ผมต้องมาพูดในช่อง เพราะว่า มัน ต้องเป็นการสื่อสารกับผู้ชายโดยตรง และถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับผมว่าปัญหานี้มันต้องได้รับการแก้ไขเพื่อเพื่อนสมาชิกสังคมผู้หญิงของเราได้แล้ว จะต้องสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้พวกเขาได้แล้วนะฮะ ก็เก็บเรื่องนี้ไปนั่งคิดนอนคิดแล้วก็ส่งต่อประเด็นนี้ต่อๆกันออกไปในหมู่ผู้ชายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มอะไรต่างๆที่เป็นผู้ชายนะครับ แต่ว่าพอพูดถึงความเป็นชายก็ต้องพูดตรงๆนะครับ ถ้าเกิดเราเจอผู้หญิงที่ attractive มากๆ ที่เรารู้สึกว่าน่าดึงดูดเนี่ย หรือว่าเราเจอสิ่งที่ มันดึงดูดสายตาตามธรรมชาติของเราเนี่ย ถามว่า เราเผลอไปมองมันเป็นอะไรไหม คือมันไม่ได้เป็นอะไรนะฮะ เท่าที่คุยกับผู้หญิงหลายๆคนมาเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าเกิดมันเป็นการมองแบบแวบ เพราะว่าสายตามันไปเองตามธรรมชาติหรือที่คุณชอบบอกกันว่าสัญชาตญาณ เขาก็ไม่ได้เป็นอะไร เพียงแต่ว่าการมองตามสัญชาตญาณแบบแวบแล้วเราห้ามใจตัวเองแล้วหลบสายตาออกมาเนี่ยกับการมองแบบ อย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกัน อย่าให้ความดึงดูดเหล่านั้นนะครับมันกลายเป็นสิ่งที่เราใช้เป็นข้ออ้างในการคุกคามเขาหรือว่าทำให้การดึงดูดเหล่านั้นน่ะมาทำให้เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้วทำตัวเหมือนสัตว์แล้วก็ทำตามสัญชาตญาณตัวเองมันไม่ใช่ข้ออ้างที่ดีการเผลอไปมองกับการจ้องมองมันไม่เหมือนกันซึ่งอะไรเป็นอะไรเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วแหละฮะว่าอะไรเป็นอะไรอะไรมากไปอะไรเกินไปแต่ว่าคุณห้ามใจตัวเองได้หรือเปล่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้โดยเฉพาะหนุ่มๆทั้งหลายนะครับสุภาพบุรุษยุคนี้มันมันควรจะต้องมีการรื้อฟื้นเรื่องของคำว่าสุภาพบุรุษใหม่จริงๆนะครับผมรู้สึกว่าหลายๆเรื่องมันล้าสมัยมากๆแล้วแล้วก็ผมคิดว่าการให้เกียรติผู้หญิงแบบให้เกียรติจริงๆไม่ใช่แค่ให้เกียรติในการลุกให้เขานั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยให้การให้เกียรติจริงๆเนี่ยมันควรจะต้องเกิดขึ้นได้แล้วในหมู่คนไทยนะครับช่วยกันส่งเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆขอบคุณทุกคนมากครับเจอกันในคลิปต่อไปครับ